กำลังมีปัญหาอยู่คือโรค
ก็คือ พี ซี โอ เอส
พี ซี โอ เอส ก็คือมีถุงน้ำ
ถุงน้ำหลายใบ
ในรังไข่หลายใบเลย ซึ่งเดี๋ยวนี้เราจะเจอในผู้หญิงอ้วนค่อนข้างเยอะ
ทานมาเดือนหนึ่ง
น้ำหนักลงไป หนึ่งจุดสอง กิโล ไขมันหายไป เก้า ขีด ก็คือประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักที่ลดเป็นไขมัน กำลังมีปัญหาอยู่คือโรค
ก็คือ พี ซี โอ เอส
พี ซี โอ เอส ก็คือมีถุงน้ำ
ถุงน้ำหลายใบ
ในรังไข่หลายใบเลย ฮอร์โมนเนี่ยค่ะ ตัวเนื้อเยื่อไขมันเนี่ยเป็นตัวการที่สำคัญที่ทำให้ระบบฮอร์โมนในร่างกายผู้หญิงเปลี่ยนแปลง ซึ่งเดี๋ยวนี้เราจะเจอในผู้หญิงอ้วนค่อนข้างเยอะ วิธีปฏิบัติตัวก็คืออันดับแรกนะคะ
กับ คนที่เป็น
พบแพทย์รักษาให้ถูกต้องตามระบบที่เราผิดปกติ
ค่ะ ค่ะ
อันดับที่สองนะคะ เหลือแต่ประเภทโปรตีนเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมัน ผักใบเยอะๆนะคะ อันนี้ก็จะช่วยเราใน step ที่สองนะคะ
ค่ะ
อันดับถัดมาบางทีเราอาจจะต้องไปหาตัวช่วยอะไรที่มันสามารถช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันเราได้นะคะ
อืม อืมค่ะค่ะ
ส้มการ์ซิเนียตัวนี้ค่ะมันจะมีกรด hydroxycitric acid นะคะ ซึ่งกรดตัวนี้สามารถเร่งการเผาผลาญไขมันได้นะคะ มันจะเร่งการเผาผลาญไขมันแล้วก็จะยับยั้งการสร้างไขมันใหม่ขึ้นมา แล้วมันก็จะไปกระตุ้นเอนไซม์ที่ช่วยในการเผาผลาญไขมันในร่างกายเราด้วยนะคะ ก็จะมีตัวช่วยที่ดีขึ้นสำหรับเราค่ะ หลังจากที่ได้ทานส้มการ์ซิเนียสูตรซุปเปอร์ไฮโซ
ส้มทานมาเดือนหนึ่งสองซองค่ะ เป็นเที่ยงซองหนึ่งแล้วก็เย็นซองหนึ่งถึงสองอาทิตย์แรกอะส้มคุมจริงจังแต่ว่ามีสองอาทิตย์หลังอะที่หลุดไปบ้าง
แต่ผลที่ได้ก็น่าพอใจ เพราะว่าน้ำหนักลงไป หนึ่งจุดสอง กิโล ไขมันหายไป เก้า ขีด ก็คือประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักที่ลดเป็นไขมัน เพราะฉะนั้นเราไม่ขาดทุน นะ ส้มก็สามารถเก็บกล้ามเนื้อไว้ได้ เปอร์เซ็นต์ของกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนัก เนาะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักในการสลายไขมันด้วยส้มการ์ซิเนียสูตรซูเปอร์ไฮโซ
อย่างจากประสบการณ์ที่ส้มได้กินอ่ะมันรู้สึกว่าเรากินในปริมาณเท่าเดิมนะอิ่มนานขึ้นอ่ะมื้อค่ำก็จากปกติอะสักประมาณสี่ทุ่มมันจะเริ่มแบบคิดแล้วว่าเราจะกินอะไรมันลืมไปเลยอะค่ะไม่ค่อยหิวอะส้มเคยกินสมัยก่อนนี่เคยกินเหมือนพวกแบบผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหรือลดน้ำหนักอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าแบบ เออเราแบบร่างกายเราไม่ไหวแล้วง่วงนอนรู้สึกแบบไม่มีแรงอะไรเงี้ยแต่ถ้าพอกินเนี้ยไม่ไม่เป็นเลยค่ะจะรู้สึกแบบปกติใช่
โอเค แล้วก็ปลอดภัยราคาประหยัดอีกต่างหากนะคะ
ปลอดภัย ใช่อย่างอื่นค่ะ
ตั้งใจต่อเนาะ อาจารย์ขอดูต่ออีกสักสองเดือนนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ